นี่ค่ะทางไปซื้อ ticket นะคะ ไปนครวัด
ต้องผ่านตลาดน้ำก่อน
ใช่ค่ะต้องผ่านตลาดน้ำก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็ถึงจุดซื้อตั๋วแล้วนะคะ คนกัมพูชาเข้านครวัดฟรี แต่ถ้าเป็นต่างชาติต้องมาซื้อตั๋ว ซึ่งสถานที่ซื้อตั๋วก็คือที่นี่ ที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวขึ้นให้ ต้องมาที่นี่ก่อนเพื่อมาซื้อตั๋วเข้านครวัดก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อย ขับไปที่นครวัดนะคะ เพราะว่าจุดซื้อตั๋วคือไกลจากนครวัดอยู่นะ ทำไมต้องทำแยกขนาดนี้ ทำไมไม่ทำตรงข้างหน้าวะ รู้สึกยุ่งยากมากเลยอ่ะ นี่นะคะ จุดซื้อตั๋ว
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้เขาย้ายมาให้ซื้อที่นี่ที่เดียวนะคะ
ใช่ดูยุ่งยากเหมือนกันเนาะมันไกลอะเนาะ
แต่ว่าสำหรับถ้าใครแบบว่ามีบัตรอะไรอย่างเงี้ยสามารถซื้อออนไลน์ได้นะคะ
ออนไลน์ได้ใช่ไหมวะเท่าไหร่วะ
ใช่ค่ะซื้อออนไลน์ได้ก็ราคานี้แหละ
ราคานี้คือราคา
37 ดอลลาร์
โอเคค่ะ
หลังจากที่ซื้อตั๋วเสร็จก็จะมีบัตรแบบนี้ แล้วเขาก็จะปริ้นรูปเราออกมาด้วยนะคะ ตรงบัตรเลยค่ะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าของใคร
ซึ่งบัตรก็จะอยู่ที่ราคา 37 ดอลลาร์นะ แต่ถ้าเป็นเงินเรียวก็จะอยู่ที่เขาจะไม่ใช้ rate 4,000 นะ ถ้าเป็นที่อื่นเนาะเขาจะใช้ rate 4,000 เนาะเพื่อน แต่ถ้าเป็นที่เนี่ย เขาจะใช้ rate 4,150 ทั้งหมดที่ฉันจ่ายก็คือ 153,500 หรือเปล่า น่าใช่ประมาณนี้แหละ ฉันจ่ายประมาณเนี้ย ซึ่งแพงกว่า rate ในเมือง ตอนนี้จะ rate จะแพงกว่า โอเค thank you อุ้ยมาแล้ว เกาหลีเกาใจเวอร์
ไหนดูดิ 7K
พูดตามตรงนะทุกคน บางครั้งอ่ะ มันก็รู้สึกว่ามันงงนะกับการนับเงินของที่เนี่ยเนาะ คือแบบว่าเขาจะใช้เงินดอลลาร์ปนกับ เงินเรียวใช่ไหม แล้วบางครั้งอ่ะ rate ก็ไม่เท่ากันอีกแก <laughs> คือที่นี่ rate 4,150 หรือไม่ก็ 4,120 บางที่ก็ rate 4,000 คือแบบ คือต้องคิดเลขนะคะ แนะนำให้เตรียมเครื่องคิดเลขก็แหละ เอาในโทรศัพท์มันก็มีนะคะ เตรียมเครื่องคิดเลขดีๆนะคะ ไปทางไหนมึง มึงไปไหน
ก็ไป Angkor Wat ไง
ฝั่งนู้น
เอามันอยู่นี่เหรอ
ไม่ คือทางนั้นมันปิด <laughs> ป้าค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะไป Angkor Wat กันต่อนะคะ เหลืออีกประมาณกี่โลวะกว่าจะถึง เดี๋ยวอีกไม่ไกลแล้วแหละค่ะ ป่ะ รีบไปกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์อะไรวะ พระอาทิตย์ตกดินที่ Angkor Wat กันนะคะ ซึ่ง ฉันมีอะไรจะบอกพวกแกดูสิ ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง กูจะได้ดูไหมคะ <laughs> พระอาทิตย์ตกดินกูจะได้ดูไหมคะ
Sunrise ทันนะ Sunrise มัน include 3 day
เนาะ
ใช่ มันได้3 วันเลย
พวกแกฝนตก <laughs> ยังไม่ทันถึงวัดเลยฝนตก แต่ฉันว่าน่าจะตกแบบเดียวแหละฟ้ามันดูสว่างสว่างอยู่นะ โอ้ยสวนทางมาคุณพี่ระวังด้วย ได้ไหมแค่เอ้ย sorry ขับเข้าไปได้ไหมวะ เอ้ย excuse me can I take no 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 ไม่ได้ค่ะ จอดรถตรงนู้นค่ะ
Where is the car park?
อ๋อ ตรงนี้แหละเขาให้จอดแถวๆนี้แหละมึง จอดแถวนี้ก็ได้หรือเปล่า
เนี่ยตามรถเขาเนี่ย
จอดนี้ได้ไหมไม่ได้เหรอ
นี่แหละ
อ๋อ ในตัวแต่ละคน
เหี้ยมาก
เหมือนถ่ายบัตรประชาชนเหมือนกันนะ
แม่มึง แบบ ไม่รู้ว่าถ่ายอะไร
ไม่ก็ตอนนั้นอ่ะเขาก็ยังบอกกูนะบอกว่ากูอ่ะ เงินไม่พอใช่ไหมกูก็เลยก้มหน้าเพื่อที่จะหยิบเงินมาให้เขาก็บอกว่า เงยหน้าขึ้นสิจนเขาพูดภาษาไทยแต่กูเงยหน้าขึ้น <laughs> จนกูบอกโอเคได้ค่ะหนูเงยหน้าขึ้นแป๊บหนึ่งคือตอนนั้นกูแบบจะรีบค้นเงินเอาจ่ายค่าตั๋วไง <laughs> เจอพี่พนักงานวีนเป็นภาษาไทยด้วยนะพอรู้เป็นคนไทยเงยหน้าขึ้นค่ะกูดิกระเทยที่สะดุ้งเลยแล้วทำไมเพื่อนไม่เอาแว่นมา
เอามาเลยยังไม่ใส่
จะมาเป็นภาระของลูกหลานตอนเย็นไม่ได้นะคะ
ชอบความมัวมัวก่อน
อ๋ออะไรมัวหรือมั่วนะคะ
<laughs> มัว
อ๋อ หนูก็ไม่เข้าใจไงก็แยกไม่ออกอ่ะเนาะเพื่อนมันก็ทั้งมั่วทั้งมัวเนาะ
เฮียนะ
ค่ะเราก็ถึงนครวัดแล้วนะคะนี่ก็เหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์เหมือนกันนี่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของนครวัดเหมือนกัน <laughs> นี่คือ
เฉพาะช่วงนี้นะคะ
ใช่นี่คือเคนที่เอาไปสร้างนครวัดนะคะสมัยตั้งแต่ศตวรรษที่12นะคะ
อิงจากประวัติศาสตร์ที่ไหนคะ
ประวัติศาสตร์กูค่ะ สวัสดี ticket เย้
Same with me ไหม
<laughs> Same in photo beautiful in real ugly ไงคะ ตอนนี้เราได้เข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่านครวัดนะคะทุกคนนี่ นะคะ เนี่ยนะคะทุกคนนครวัด ถือเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยนะคะ ที่แบบได้รับการยอมรับจากยูเนสโกด้านวัฒนธรรมกันเลยนะคะ ทีเดียวสร้างในสมัย ศตวรรษที่12นะคะ
พระเจ้าอะไรคะ
โดยพระเจ้าสุริยะวรมันที่2นะคะ ใช่ อังกอร์เสมือนทองฟ้าวิปริตแพ้พวกอะไรทัด
ถ่ายตอนกูเดินไปดิ
อ่ะทำไม
ทำไมอ่ะ
เท่เท่
อยากออกกล้อง
<laughs> อังกอร์จะพูดก่อนอังกอร์ก่อน <laughs> แต่ก่อนอ่ะที่เนี่ยเขาตั้งใจจะสร้างเป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็น ศาสนาพุทธแทนแล้วนะคะทุกคน ไปทุกคนเข้าไปข้างในกันดีกว่า จะเห็นปะเนี่ยจะมีแบบคนมานอนตรงเนี้ยโอ้โหตรงนี้เย็นสบายนะข้างในอ่ะ ข้างหน้าก็ เป็นนครวัดแล้ว ถ้าใครเคยเห็น ธงชาติกัมพูชาใช่ปะจะมีรูปนครวัดอยู่นะคะทุกคนเนี่ยเป็นรูปนครวัดแบบนี้เลยอย่างเงี้ย เนี่ยตรงธงชาติกัมพูชานะคะ
เขาสร้างมายังไงอะคะแบบใช้หินแกะสลักเหรอ
ที่ นครวัดเนี่ยค่ะจะสร้างโดยใช้หินทรายกับหินศิลาแลง ซึ่งส่วนใหญ่นะพวกปราสาทหินแถวอีสานใต้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขาพนมรุ้งเขาพระวิหารที่เป็นแบบปราสาทหินที่อยู่ทางอีสานใต้อ่ะค่ะ
แปลว่า material ของที่นี่กับที่บ้านเรามันเหมือนกันใช่ปะ
ก็คล้ายกันนะคะก็ถ้าพูดตามตรงก็คือเขมรเป็นคนสร้างนะสมัยแต่ก่อนอ่ะอาณาเขตตอนนั้นก็เป็น
อ๋อ
ของเขมรเก่าไงตั้งแต่สมัยโบราณน่ะใช่สมัยโบราณคือเขมรนะ
อ๋อ
แผ่เขาเรียกว่าอะไรอิทธิพล แผ่ขยายแผ่นดินอ่ะได้ไกลมากเลยแผ่นดินใหญ่มาก
อ่า สมัยพระเจ้าอะไรคะ
สมัยก่อนค่ะ ฉันพูดได้แค่สมัยก่อนเพราะมันมีหลายหลายยุคหลายสมัยนะคะคือสมัยก่อนเขมรคือรุ่งเรืองสุดๆนะคะเนี่ยแต่เขาพนมรุ้งเก่าแก่กว่าที่นครวัดนะคะทุกคน อวยบ้านตัวเองค่ะบ้านลิซ่าก็คือบ้านกูค่ะ <laughs>
เนี่ยทุกคนแบบอลังมากเลยมันให้ความรู้สึกแบบ โหถ้าสมัยก่อนนี่เขาอยู่กันได้ยังไงแบบเดินเป็นกิโลเลยนะเนี่ยกว่าจะว่าจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยดูสิ
It's me, lady. It's time to close.
Across.
Yes, please go back.
Oh, and one question I have a ticket and ticket is include 3 day. This is tomorrow also I can come.
Yes, yeah, you can. Yeah. Tomorrow you can come.
Ah, what time open?
5 o'clock in the morning.
And what time in the sunrise?
Yes,
Same
5
5.
o'clock.
And what time sunset?
Sunset no.
Today no.
This temple not for the sunset. You can go the Bakheng Temple.
อ๋อ บักไข่ Temple
4 kilometers from here.
อ๋อ but maybe this time maybe already sunset.
Yeah.
<laughs>
Okay.
Okay, thank you so much.
Sunrise, you can come to see the sunrise there.
Sunrise. Ah,
The lake.
okay.
Beautiful sunrise in the morning.
<laughs> Thank you. Close ค่ะ
ปิดแล้วเหรอคะ
Yes. Close, close.
ครับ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  โอ้สวัสดีค่ะทุกคน
หน้าเพื่อนล้างยังคะ
อันนี้ล้างหน้าแล้วนะ อุ้ยอย่าพึ่งกูเสียว ข้างๆมันเป็นคลอง <laughs> ข้างๆมันเป็นคลองนะคะ เห็นไหมมืดไหม ตกคือตายนะคะ
ไม่เห็นแล้ว
<laughs> คือตอนนี้มันมืดมาก ฉันก็ไม่กล้ามองกล้องอย่างเดียวเนาะ เพราะฉันก็กลัวแบบเดินไปแล้วตกคลองตายเนาะ คือเนี่ยตอนนี้กำลังจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่นครวัดกันนะทุกคน
ตกดินเหรอ
พระอาทิตย์ขึ้น ใช่พระอาทิตย์ขึ้นที่นครวัดกันนะคะ
อ่า ตอนนี้ก็อยู่นครวัดค่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็ประมาณ4 ตี 4แล้ว
ไม่ใช่ตี 5หรอคะ
เออตี 5แล้ว
เพื่อนตื่นหรือยัง
ซึ่ง ยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณตี 5แล้วนะคะทุกคน พระอาทิตย์จะขึ้นประมาณตี 5:30ตี 5:40ประมาณนี้นะ ซึ่งเราก็มารอกันก่อน มารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน เพราะว่าเมื่อวาน mission ไม่ complete นะคะ
ตอนแรกนึกว่าจะมีเวลามากกว่านี้ สุดท้ายมันดูกระชั้นชิดก็เลยว่าเอ้ยมาแก้ตัววันนี้ตอนเช้าก่อนเราออกไปดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม ใช่
From originally
ก็เลยว่า จะมาที่นี่แทน
time, how the Khmer King had been built, the water system,
อยากบอกว่างานดี มากที่นี่
even like rainy
ใช่ไหมผู้ชายเหรอ
sometime in the
<laughs> มืดขนาดนี้มึงยังเห็นอีกเหรอ อันนี้คือ อันนี้คือห้องสมุดเหรอ
ไลบรารีค่ะ
อ๋อ
ไปแอบฟังไกด์เขาพูดมานะคะ
<laughs> สมัยแต่ก่อนเขาก็มีห้องสมุดด้วยเหรอวะ
By the sky serpent. Yeah, he was called Niang Nia. It means Naga.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ตรงส่วนของ ตัวปราสาทของนครวัดแล้วนะคะทุกคน นี่ดู ใหญ่มาก มึงใหญ่นะ ดูอ่ะ เห็นไหม
Before, but now all the Buddha missing.
โอ้โห ดูอ่ะ การแกะสลักปาณีตมากเลยอ่ะ
So everyone, you can walk around here 10 minutes by yourself.
คือข้างในใหญ่มากเลยนะ ใหญ่กว่าที่คิดอีก ตอนแรกนึกว่าข้างในจะไม่มีอะไร พอเข้ามาข้างในปุ๊บ โอ้โห ใหญ่มาก พวกแกเห็นปะ คือถ้าเทียบความยิ่งใหญ่นะ ที่นี่ยิ่งใหญ่กว่าที่ไทยเยอะมากเลย คือที่ไทยอ่ะเคยได้ไปเที่ยวปราสาทมาหลายๆแห่งมาก แต่ ที่ นครวัดอ่ะเป็นปราสาทที่ค่อนข้างซับซ้อนมากเลยอ่ะ แล้วก็แบบ ดูน่าสนใจมากเลยด้วย ใหญ่มากเลยแล้วก็ซับซ้อนมาก เห็นไหม บอกเลยว่าถ้าใครเป็นพวก สายบุญแล้วก็สายถ่ายรูปนะ คือ ที่ถ่ายรูปเยอะมากมีหลายมุมมากแล้วก็สวยมากๆด้วย ถ้าใครอยากถ่ายนะก็มาได้เลยนะ
จริงไม่รู้จะพูดอะไรเกิน
สวัสดีค่ะ
ได้กี่รูปแล้วคะ
สวัสดี
ได้กี่รูปแล้วคะ
ได้แค่รูปเดียวค่ะ
สาบานสาบานตายเปล่า
<laughs> จะสาบานนะจะเอากูไปด้วยนะกูไม่อยากตายกับพ่อมึง
ถ่ายพันได้หนึ่ง
<laughs> ถ่ายพันรูปได้รูปเดียวนะบอกว่าจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะมากแล้วก็สถาปัตยกรรมสวยมากโอ้โหคือ เหมาะสมจริงๆอ่ะที่เป็นมรดกโลกอ่ะ
ฝรั่งก็หล่อมาก
เออ
<laughs>
วัดในวัดเดวาเดี๋ยวมาดูฝรั่งเนาะ
สวยด้วย
เออ
ฝรั่งคือสวยมาก
จริงทั้งหล่อทั้งสวยแบบ ที่เที่ยวสวยฝรั่งหล่อฝรั่งสวยสถาปัตยกรรมเลิศโอ้โหไม่มีอะไรดีทุกอย่างดีไปหมดอุ๊ยว่างพอดี
ไม่ทัน
อ้าวอีลุงจะไปไหนอีกเหรอ
ขอโทษที่คลิปนี้ เพื่อนปักจัดนิดนึง
<laughs> โอ้โห ทุกคนยังไม่หมดอีกคือเข้ามาก็มีอีกคือมันใหญ่มาก คือตอนแรกอะฉันคิดว่าหมดแล้วนะ แล้วพอเดินเข้ามาอีกก็เจออีกเจออีกคือใหญ่มาก ใหญ่จนแบบว่าสมพอแหละ ได้รับมรดกโลกควรได้รับจริงๆคือมันใหญ่มาก เห็นไหมทุกคนรูปแกะสลักบนกำแพงก็แบบว่า สวยมากอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเป็นเหมือนเป็นนางอัปสรปะ นี่ไงอันนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปไงนึงเขาก็เอาโทรศัพท์มาให้เขานะคะแล้วก็จะถ่ายรูปเห็นวิวตรงนั้นอ่ะสวยมาก มีคนด้วยมันสามารถขึ้นไปได้แต่มันชันมากเลยซึ่งไม่รู้ว่าทางขึ้นมาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปหาทางขึ้นกันดูว่า ข้างบนวิวจะเป็นยังไงฉันว่ามันต้องสวยมากแน่ๆเลยไปดูกันค่ะทุกคน อันนี้เหรอนี่ขึ้นทางขึ้นใช่ไหม นี่ นี่นะคะทางขึ้น อันนี้คือข้อห้าม นี่คือข้อห้ามนะคะ
No hat นะคะ but this is hat ไหม
ห้ามใส่หมวกห้ามใส่ขาสั้นนะคะ
อะไรก็กำลังมา
ฮะ ทำไม
มันอ๋ออี
เสื้อแขน แบบนี้ใส่ได้นะครับเสื้อแขนสั้นได้แขนกุดไม่ได้นะครับ
อ๋อก็คือใส่แขนสั้นได้เอ้ยแขนกุดเอ้ย
ครับ แขนกุดไม่ได้
แขนสายแขนกุดไม่ได้ค่ะ
ครับผม
ใส่
แล้วก็กางเกงนะครับเลยหัวเข่ามาข้างบนไม่ได้จะต้อง
อ๋อต้องเลยหัวเข่ามานะคะ
ลงมาข้างล่างได้
โอเค
แล้วก็ห้ามใส่หมวกด้วยนะคะทุกคน
โอเค
ใส่หมวกไม่ได้เพื่อจะให้ความเคารพนะครับรูปประติมากรรมข้างบน
อะไรนะคะ
อ๋อ เพื่อให้ความ
รูปประติมากรรมของพุทธรูปอยู่ข้างบนนะครับ
อ๋อให้ความเคารพ
อะไรนะ อ๋อ
ขึ้นได้เลยครับ
โอเคครับ ค่ะ
ประกวดน้องเพจแล้ว
แต่ชันมากเลยอ่ะ
ดูสิความชันแบบ
ดูดิ
ชันเหมือนบันไดอ่ะ
เออใช่ โอ้โหชันมาก ดูความชันสิ โห อีดอกน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มันสูงนะสูงมากทุกคน โอ้โห โอ้โหใหญ่จริงๆ อันนี้มุมจากข้างบนนะทุกคนเห็นปะ คือใหญ่มากใหญ่จริงๆ นี่ไงทุกคนที่ฉันบอก ตรงนี้จะเป็นพระพุทธรูปเนาะเพราะสมัยก่อนน่ะ ที่นี่จะเป็นเทวาลัยของศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่ เมื่อเวลาผ่านไปก็ได้มีการเปลี่ยนมาเป็นศาสนาพุทธแทนเนาะ เราก็จะได้เห็นแบบ พระพุทธรูปตามนครวัดนะ ต่อไปเราจะลงจากข้างบนแล้วนะคะ บอกเลยว่าสูงมากอีดอก สูงจริงๆตอนนี้ตากูปรือหมดแล้ว <laughs> ตื่นแต่เช้ามาวัดตาปรือพอกูเห็น มึงดู ใครเป็นโรคกลัวความสูงไม่ต้องมานะคะกูบอกเลยว่า มันสูงมาก <laughs> ทุกคนแต่ละคนเหงื่อซกกันหมดเลยค่ะ คืออยากบอกทุกคนว่ามันมีข้อห้ามหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนกุดห้ามใส่หมวกห้ามอะไรเอ่ยดังนั้นถ้าจะมาที่นี่แนะนำแต่งกายให้ถูกระเบียบใส่เสื้อแขน
เหมือนเข้าวัดน่ะ
เหมือนเข้าวัดน่ะก็แนะนำว่าถ้าไม่อยากกลับไปเปลี่ยนชุดใหม่ก็แนะนำว่าแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าพวกเรานั้นเคยไปกลับมาแล้วสำหรับการแต่งกายไม่เรียบร้อยแล้วเขาไม่ให้เข้า ก็เลยอยากแนะนำให้พวกแกแบบนั่นแหละแต่งกายให้เรียบร้อยแล้วกันนะคะ